สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วกะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ลาวได้หยังมาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้บ่แม่นถ่านนี่พี่น้อง เห็นดำๆจั่งซี้บ่แม่นถ่านอันนึ่งข้าวเด้พี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นชากา เป็นยาพี่น้อง เขาเกิดอยู่กับต้นไม้เด้พี่น้องนี่ สรรพคุณเขาน่ะได้หลายอย่างพี่น้อง แก้มะเร็งก็ได้พะนะพี่น้อง ยายติ๋วก็ได้ยินว่าแก้มะเร็งได้ ยายติ๋วก็เห็น ยายติ๋วก็หักมาพี่น้อง นี่เห็นบ่ ได้สองต้นเด้พี่น้อง เนื้อเพิ่นก็แดงๆ ซี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ เวลาเฮาไปบดนี่ เป็นผงนี่จะแดงเลยพี่น้อง ตอนนี้ยายติ๋วเอามาเพราะว่าฝนตกแล้วไปย่างเล่นนะพี่น้อง แล้วก็ได้เห็ดนี่มา อยู่เยอรมันก็เอิ้นชากา สรรพคุณนี่ยายติ๋วก็บ่ได้รู้หลาย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วนะพี่น้อง ให้ไปกดเบิ่งอยู่ในช่องยูทูบที่เพิ่นเก็บมาเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง เขาสิออกมาประมาณนี้พี่น้อง ออกอยู่ต้นไม้เด้พี่น้อง อยู่ต้นเบียร์คือพะนะพี่น้อง อยู่เยอรมันเพิ่นเอิ้นต้นเบียร์คือเนาะ นี่กะสิออกประมาณนี้พี่น้อง ยายติ๋วย่างไป ไปเห็น ยายติ๋วก็ได้ บ่ได้เอามีดไปเนาะพี่น้องเนาะ ยายติ๋วก็ไปโยกทางนั้นโยกทางนี้ มันเลยหลุดออกมา ยายติ๋วก็เลยเอามานำ ผัดบ่อยู่สูง อยู่ต่ำๆ ยายติ๋วก็เอามาแล้ว บัดนี้มันก็ฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาว ยายติ๋วก็เลยเอามาตากใส่กระด้งไว้แหมพี่น้อง บัดมันบดแล้ว บัดบดแล้ว ยายติ๋วสิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง สรรพคุณนะ ที่ยายติ๋วเข้าไปเบิ่งในยูทูบนะกะดีอยู่พี่น้อง มีสรรพคุณแก้ได้หลายอย่าง แต่ว่ายายติ๋วน่ะบ่ได้รู้จักเต็มร้อย ยายติ๋วก็บ่เว้าพี่น้อง ยายติ๋วก็เอาแค่ที่ยายติ๋วรู้จัก ยายติ๋วก็เอามาไว้แต่กินเจ้าของ นี่เห็นบ่ต้นที่สองนะพี่น้อง มันสิออกอยู่ คันมันได้ออกต้นใดนะ มันออกฮอดเหง้าต้นนี่ อยู่เหง้าๆก็ออกอยู่ตรงโคนอันต้นไม้แหมพี่น้อง ยายติ๋วก็ดึงออกมาหน่อยหนึ่งอยู่ต้นนี้ เพราะว่ายายติ๋วบ่ได้เอามีดไป ช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวก็คือเห็ดยาพี่น้อง นี่ก็เห็ดชนิดนี้ก็ดีพี่น้อง ผู้กินถืกก็ถืก ผู้กินบ่ถืกก็บ่ถืก ยายติ๋วก็ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งว่า มันเป็นเห็ดยากินได้ คันผู้ใดสนใจก็เปิดเข้าเบิ่งในยูทูบกันเด้อพี่น้อง แล้วก็ว่ามันดีจั่งค่อยไปเอามากิน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วนะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้อง เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ